ก็อาจารย์ฝากพวกเราเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเยาวชนที่จะต้องพัฒนาตัวเองในการที่จะไปสู่สังคมในอนาคตข้างหน้าต่อไป พวกเรามีเจตจำนงและความตั้งใจในการที่จะไปเป็นทหาร แล้วมันเป็นนายทหารซะด้วยมันไม่ใช่ทหารทั่วไป ทหารเกณฑ์ทั่วไปเนี่ยมันจะไปเป็นชั้นด้านล่างแต่นายทหารเนี่ยคือคนที่จบจากโรงเรียนในร้อย จปรในร้อยตำรวจในร้อยทหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในเรือ พวกเราจะไปสู่จุดนั้นที่พวกเรา ตั้งเป้าหมายไว้วันหนึ่งที่จะไปเรียนหรืออาจจะไปเรียนแล้วแต่อาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายแล้วพวกเราจะเป็นเยาวชนที่เป็นอนาคต ของประเทศชาติบ้านเมืองของศาสนาของสถาบัน หลักทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พวกเราเป็นเยาวชนที่จะนำไปสู่จุดนั้น ขอให้พวกเราเนี่ยเป็นเยาวชนที่มีคุณธรรมจริยธรรม เราอย่าลืมวันหนึ่งเราต้องเป็นพ่อคน เราอย่าลืมวันหนึ่งเราต้องเป็นเจ้าคนนายคนเราอย่าลืมว่าวันหนึ่งเราต้องอยู่ในสถานะของคนเป็นลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่เราจะต้องเป็นสามีที่ต้องดูแลภรรยา เราต้องเป็นเจ้านายที่ต้องดูแลลูกน้องเราต้องเป็นหัวหน้า ที่ต้องบริหารจัดการองค์กร เราต้องเป็นคนใหญ่คนโตในอนาคตเพื่อบริหารจัดการประเทศชาติบ้านเมืองเราต้องเป็นคนที่ช่วยในการจรรโลงพระศาสนาพระสัทธรรม โดยการกลับมาเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแก้ไขกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริต พยายามกลับมาศึกษาหลักคำสอนวัยรุ่นทุกวันเนี่ยมันรู้สึกว่าธรรมะเป็นเรื่องยากแต่ความเป็นจริงธรรมะมันอยู่แวดล้อมรอบข้างตัวเราตลอดเวลา ทำธรรมะให้เป็นเรื่องง่ายด้วยการฝึกฟัง ฟังเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติปฏิบัติแล้วเราจะได้รับผลของการปฏิบัตินั้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายอาจารย์ขอฝากให้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่พยายามกลับมาศึกษาในหลักคำสอน คำสอนเนี่ยมันไม่ได้ยากเวลาฟังเนี่ยฟังจากไลฟ์สดอาจารย์ก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้มันอาจจะมีฟังด่าบ้างอะไรบ้างกระแทกแดกดันบ้างไม่ต้องไปสนใจเนื้อไม่ต้องไปสนใจคำด่าที่อาจารย์ด่าไม่ต้องไปสนใจเสียงแรงกระแทกแรงด่าไม่ต้องสนใจตรงนั้นให้สนใจเนื้อหาที่อาจารย์กำลังด่าเนื้อหาที่อาจารย์กำลังสอนเนื้อหาที่อาจารย์กำลังพูดว่ามันเป็นประโยชน์กับเรายังไงบ้าง มันเป็นจริงไหมเรื่องที่อาจารย์กำลังสื่อสาร ลักษณะสันดานแบบนี้ควรแก่การทำหรือควรแก่การเลิกเราต้องพยายามฝึกจำแบบนี้แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงได้ใช้ชีวิตให้ง่ายอย่าไปใช้ชีวิตให้มันลำบากใช้ชีวิตอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลอย่าไปใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อ ทุกอย่างในชีวิตเรามันต้องพิสูจน์โดยเหตุและผลมันต้องสอดรับไม่ขัดแย้งเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำพวกเราเป็นเยาวชนต้องมีเหตุผลให้มากอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ต้องเอาเหตุและผลนำหน้าเสมอ อย่าเอาสันดานความพอใจของตัวเองไปเที่ยวเบียดเบียนเดือดร้อนละลานชาวบ้านแต่จงเอาหลักเกณฑ์เหตุผลและความถูกต้องเข้าไปคอยแนะนำบอกสอนชาวบ้านเสมอ อาจจะก็ฝากเยาวชนพวกเรารุ่นพวกเราเนี่ยทุกคน ให้นำไปช่วยกันในการที่ทำให้สังคมมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นฝากคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนพระเจ้าไว้กับพวกเราทุกคนให้พวกเราทุกคนเนี่ยฝึกปฏิบัติฝึกในการศึกษาแล้วฝึกในการนำไปเรียนรู้แล้วฝึกในการไปพูดไปบอกไปสอนต่อสอนคนในบ้านตัวเองก่อนก็ได้แต่ต้องเริ่มสอนตัวเองก่อนแล้วปฏิบัติที่ตัวเองก่อนเมื่อสอนตัวเองดีแล้วปฏิบัติตัวเองดีแล้วเริ่มไปสอนคนในบ้านเมื่อสอนคนในบ้านก็เริ่มขยายไปสอนคนที่เรารักคนใกล้ตัวเราเพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วชีวิตเราจะมีความสุข เรามีความสุขคนเดียวไม่ได้คนรอบตัวเราถ้าเราสามารถสร้างให้เขาเป็นคนดีเราต้องอยู่กับเขาเราจะมีความสุขกับคนรอบข้างไปด้วยเพราะอะไรเราดีคนรอบข้างดีชีวิต happy มีความสุขมากเพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรม ขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวพวกเราเอง ใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นใครมีความทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นจากความทุกข์นั้นไปได้ด้วยดี ที่สุดแล้วอาจารย์ขออวยพรทุกคนในที่นี้ ให้ประสบความสำเร็จในการตั้งใจสอบวิชาการทหารต่างๆหรือวิชาจะติดอะไรก็แล้วแต่ที่เราปรารถนามุ่งมั่นปรารถนาขอให้เราสามารถสอบได้สอบติดทำคะแนนได้ดีๆแล้วจนในที่สุดเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จตามความตั้งใจ ของตัวเองได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้าสาธุ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญคณาจารย์ถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์นะคะ ก็วันนี้นะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้นักเรียนทุกคนได้ทราบเอาไว้ว่าธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวพวกเราเลยธรรมะเป็นเรื่องง่าย ๆ เข้าใจง่าย ๆนะคะ ดังนั้นวันนี้ที่อาจารย์เบียร์ได้พูดไปทั้งหมดก็อยากให้ทุกคนนะคะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ปฏิบัติตามเลือกเอาว่าเราจะทำได้แค่ไหนนะคะ เหตุผลมาก่อนอารมณ์เสมอ วันนี้เป็นยังไงนั่นคือเหตุ อยากให้อนาคตส่งผลแบบไหนนะคะทำปัจจุบันให้ดีก่อนนะคะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่วันนี้ให้เกียรติร่วมกิจกรรมนี้เป็นอย่างดีค่ะนะคะ วันนี้ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ด้านบนนะคะ นักเรียน โอเค เดี๋ยวนักเรียนทำความเคารพอาจารย์เบียร์พร้อมกันนะคะ 1 2 3โอเคค่ะเรียนเชิญ